Carini Carini เอ่อมันเป็นพัดลมติดเพดานนะเนาะตอนแรกก็นึกว่าเอ้ยมันจะประกอบยากหรือเปล่าพอทำไปทำมาเฮ้ยยาก <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่าประกอบไม่ยากแล้วครับแต่ตัวแรกก็คือมันจะลำบากหน่อยพอดีลูกค้าซื้อมาสองตัวผมก็ไม่ทราบราคานะเพียงแต่ว่ามาจะมาแนะนำกันว่าเอ้ยมันมันเป็นลายไม้เนาะมันสวยดีอะไรดีแล้วมันค่อนข้างจะแบบว่ามันแน่นหนาคงทนก็เลยเออแนะนำกันมาเผื่อใครสนใจเป็นทางเลือกเนาะลองดูลองดูครับถ้าใครสนใจนะอันนี้เป็นแค่ทางเลือกเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะแค่แนะนำกันเฉยๆเผื่อใครสนใจลองดู Carini คู่มือการประกอบ อ๋อสิ่งที่ให้มามีใบพัดห้าใบ อะไรมอเตอร์ อืมเป็นมอเตอร์แล้วก็ก้านจับใบพัด แกน อืมตัวครอบ ถ้าจะเป็นตัวยึดอะนะตัวยึดยึดกับพัดลมใช่ใช่ตัวยึดพัดลม สวมแกนแบบนี้ อ๋อแล้วก็ไปเสียบกับมอเตอร์ โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการยึดกัน ก่อนที่เราจะติดขายึดพัดลมอ่ะเราต้องถอดน็อต ออกให้หมดก่อนสี่ตัวน็อตฝาครอบเนี่ย ถอดแล้วเก็บน็อตไว้ดีนะครับเขามีให้แค่สี่ตัวนะไม่มี spare นะเดี๋ยวหาย เสร็จแล้วเราก็นำขายึดมาติดตำแหน่งที่เราจะแขวนพัดลมนะ น็อตยึดเขาก็มีให้มานะสองตัวแต่ผมยึดสี่ตัวเลยกันเหนียวไว้ก่อน ยึดเสร็จก็ตรวจเช็คความมั่นคงอีกสักรอบนึง ลองจับยึดยึดโยกโยกดู โอเค จากนั้นเราก็นำแกนยึดพัดลมเอามาสวมกับตัวครอบก่อน อย่าลืมนะครับถ้าไม่งั้นนั้นเดี๋ยวใส่ต้องถอดมาใหม่อีก มายึดกับตัวครอบเสร็จก็นำสายพวกสายไฟมาร้อยร้อยเข้าไปในแกน พอพอร้อยเสร็จเดี๋ยวเราก็จะหาตัวสลักมันจะมีสลักอยู่เนี่ยเอามาสอดแล้วก็เอาปิ้นใส่ พยายามล็อกปิ้นให้แน่นนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็นำขึ้นไปคล้องเลย หลังจากนี้เราก็เตรียมต่อสายเลยสายก็ให้มามีสีขาวสีดำสีน้ำเงินนะ เนี่ยกาวกับกาว สีขาวนิวตัน สีดำกับน้ำเงินเป็นลายไฟของเขาต่อเข้ากับลายไฟเรา เสร็จแล้วก็นำฝาครอบมันดันมาปิดแล้วก็ ยึดน็อตให้เรียบร้อย เช็คความเรียบร้อยอีกทีนะครับ โอเค จากนี้ก็ถอด มันให้มันจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นสลักดำๆนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าอุปกรณ์สำคัญ จริงๆเขาเป็นตัวกันกระแทกนั่นเฉยๆ ถอดออกให้หมดเลยนะครับ สามตัว โอเค แล้วก็ถอดน็อตรอบๆให้หมดเนี่ย ไอตัวเนี้ยก็คือจุดที่เราจะนำใบมาติดนี่แหละ เสร็จแล้วก็ประกอบใบเลย อันนี้ขาก้านยึด ที่เอาไปติดกับตัวมอเตอร์ แต่เออเนี่ย แต่เราจะใบเอาใบมาสวมกับตัวนี้ก่อน มันจะมีตุ่มนูนๆเนี่ยยกสวมได้เลย แล้วก็ไขน็อตยึด น็อตเขาก็มีมาให้นะ มีให้ตัวละ ใบใบละสามตัวสามตัวครับ เนี่ยไขยึดหมดเลยสามตัวก่อนจะเอาไปติด ใส่ล้อไว้เลย เอาใบใส่ล้อทั้งหมดห้าใบเลย นี่อันนี้ใบแรก ใส่แบบให้มันหงายขึ้น อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เวลาวิธีใส่ง่ายๆก็คือเอาน็อตใส่ไปในตำแหน่งของก้านใบก่อน ยัดไปเลย แล้วก็เอาไขควงจี้น็อตดันไว้ไม่ให้น็อตมันหลุดนะ แล้วก็เอามาติดกับตัวก้านใบพัด ใบพัดตัวหนึ่งมันจะมีน็อต ให้ใส่สองตัวนะครับ จากนั้นเราทำใบที่สองต่อเลย ใบที่สองก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ หาเอาน็อตน็อตมาใส่ในในในก้านใบตัวยึดก้านใบก่อน หรือใครจะมีวิธีแนะนำที่มันไวกว่านี้ก็ลองแนะนำกันมานะครับ เนี่ยใส่เสร็จแล้วก็เอาไขควงดันไว้ไม่ให้น็อตมันหลุด แล้วก็มายึด ยึดกับตัวมอแท่นมอเตอร์ที่มันจะหมุนเนี่ยครับ อันนี้ใบที่สองแล้ว ผมเลือกฝั่งตรงข้ามก่อนเลยนะ เพราะว่า มันก้านใบมันจะได้ไม่ไม่ถ่วงกัน ถ้าไปใส่ข้างเดียวกันเดี๋ยวมันก็เอียงข้าง นี่ให้มันให้มันถ่วงแบบว่าให้มัน balance กันอะ เลยสั่งเลยใส่ฝั่งตรงข้ามไปก่อน ทำแบบนี้แหละทั้งหมดห้าใบเหมือนกันเลยครับ มาใบสุดท้ายใบที่ห้าแล้ว เรียบร้อย โอเค ส่วนอันนี้เป็นสายกระตุกของเดิมมันจะสั้นนะ เอาไว้ต่อให้มันยาวขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นถ่วง ถ่วงให้เวลาใบพัดมันสั่นอะไรเงี้ย เอาไว้ถ่วงเกาะ แต่ที่ที่ผมติดมามันก็ไม่เห็นมันสั่นนะ นิ่งกิ๊บเลย มาต่อสายกระตุกกัน เนี่ยแค่กดต่อเชื่อมก็เสร็จละ ง่ายแต่ยาวขึ้นมันจะได้แบบว่าดึงให้มันสะดวกนะ ไว้ปรับอะปรับ speed หนึ่งสองสามอะสายกระตุกอะ อันนี้ไม่แน่นะ ผมยังไม่ได้จ่ายไฟนะ ลองเอามือหมุนดูเฉยๆมาลอง test เลย เป๊ะ นี่ จะหมุนช้าหมุนเร็วเราก็ใช้อ่าไอตัว สายกระตุกที่เราต่อไปนั่นแหละ ปรับ speed หนึ่งสองสามแล้วก็หยุด โทษทีครับ ช่วงนี้ดูบอลดึกไว้หน่อย <laughs> เป็นไงบ้างครับ ดูแล้วไม่น่ายากเนาะทำตามตามวิธีของผมมันไม่น่าไม่น่ายากเท่าไหร่นะ ผมว่าบางคนอาจจะต่อของผมยี่สิบนาทีบางทีท่านเอาไปต่อเองอาจจะสิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้อาจจะไวกว่าผมก็ได้ ลองดูนะครับ แต่เออลืมบอกไปว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นพัดลมติดเพดานเนาะ เพราะว่าอย่างรุ่นที่ติดเหมือนเป็นลมเพดานเหมือนที่โรงเรียนอะไรเงี้ยมันจะมีสวิตช์บิดข้างล่างไอ้นั่นน่ะต้องต่อผ่านสวิตช์ก่อน แล้วก็ถึงเอาไฟมาจ่ายให้พัดลม แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นพัดลมติดเพดานคือสามารถเอาไฟไปจ่ายไฟไปเลี้ยงอะ ไฟเลี้ยงที่พัดลมได้เลยตรงๆได้เลยก็คือ มีลาย neutral ground เดินมาสามเส้นแล้วก็ใช้จ่ายได้เลย จ่ายไฟเข้าตรงพัดลมได้เลย ใช้วิธีแบบว่ากระตุกสาย ขออภัยครับ ใช้วิธีเหมือนไอ้นั้นสายกระตุกที่ผมถ่ายให้ดูก็คือเป็น speed หนึ่งสองสามแล้วก็หยุด อ่า ต่อตรงแล้วก็ใช้วิธีการปิดเปิดโดยการกระตุกสายเอา แต่วิธีของผมก็คือผมใช้สวิตช์ต่อผ่านสวิตช์เอาจะใช้งานก็คือ ผมก็คือใช้การเปิดเอา ก็ทำสัญลักษณ์ที่สวิตช์หน่อยก็ได้ ถ้าใครกลัวงงเนาะนึกว่าเป็นหลอดไฟอะไรเงี้ย ใช้สวิตช์เพราะว่าสวิตช์ก็รับกระแสได้สบายอยู่แล้วเพราะพัดลมตัวแค่นี้เองกินกระแสไม่เท่าไหร่เอง โอเค ใครหรือใครมีวิธีแนะนำยังไงให้ผม หรือใครมีวิธีแนะนำอะไรแปลกๆยังไงก็ลองทักกันเข้ามาลองแนะนำกันเข้ามาเนาะ แลกเปลี่ยนความรู้กัน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูตอนตัวแรกที่ผมทำ พอได้เหมือนกันนะ ค่อนข้างจะงงงงเหมือนกันแหละ เพราะว่าบางทีไม่กล้าทิ้งอะไรไง กลัวมันเป็นเอ้ยอะไรสำคัญหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ตัวที่สองเนี่ย สบายเลย ชิลเลย โอเค อันนี้เป็นตัวแรกที่ผมติดนะ ไอ้ตอนแรกนะทำทำเหมือนแบบ คล่องคล่อง คือดูดีอ่ะ นี่เห็นไหมเอามีลงทรงร้องสาย อ้าวไปมาเฮ้ยไม่ใช่นี่ว่า นะเอาแกนไปใส่ก่อนอย่างที่ผมบอกอ่ะ นี่ ยึด นี่ลองลองตอนแรกลอง ลองเอาใบใส่เอาน็อตใส่ ทำเหมือนวิธีแต่จริงๆวิธีเนี้ยถูกต้องแล้ว แต่ต่อมาเอ๊ะลองเอาขาไปใส่ก่อนดีกว่า กะว่าเอ้ยมันน่าน่าจะไวกว่านะอะไรเงี้ยก็เลยเอาขาไปใส่ก่อนแล้วก็เอาใบไปติดที่หลัง นี่ติดหมดเลยผมตัดสินใจติดทีเดียวเลยห้าอันกะว่าไวและไวแน่นอนนะวิธีเนี้ย กะจะอวดไงตอนแรกกะจะอวดไงเอ้ยทำไมติดไวจังวะแป๊บเดียวอะไรเงี้ย นี่ ติดหมดเลย กะจะโชว์เลยตอนแรกกะให้ห้าอันนี่ เฮ้ยมีการมาเยี่ยมมาเยี่ยมด้วยยังยังมีหน้าอีก นี่เห็นไหม นี่เสร็จแล้วเป็นไงลองใส่เลยลองยึดข้างบนเลยกะว่าคล่องแน่ นั่นเป็นไงนี่แหละจุดนี้นี่แหละเอียงไขน็อตไม่แน่นแน่นอนไงก็ไม่แน่นสุดท้าย ถอดครับพี่น้อง ตอนแรกกะว่าเออคงเสร็จไวอะสุดท้ายถอดหมดเลยทีเนี้ย มีมีเริ่มต้นใบแรกอะถูกเนี่ยเป็นไง <laughs> กะจะเอาดู <laughs> หมดท่าเลย ตัวแรกอะ สุดท้ายต้องลงมาใส่ใบใหม่นี่ใส่เสร็จแล้วก็ถึงจะขึ้นไปประกอบ ไม่งั้นน็อตมันไขลำบากครับ ครับคลิปนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วเสร็จแล้วก็มีประมาณนี้ ก็ลืมบอกไว้ว่าราคาค่าติดตั้งผมคิดเขาอ่าลูกค้าเนาะตัวนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบบาท ผมใช้วิธีเดินท่อร้อยสายผ่านสวิตช์เอา ก็ถ้าที่อื่นราคาต่างจากนี้หรือว่า แพงกว่านี้หรือยังไงก็แล้วแต่พื้นที่เนาะก็คิดตามความเหมาะสมแล้วกันถ้าติดหลายๆตัวก็ราคาก็อาจจะลดลงไปอีก ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
Whenever you have to, my dearest friend, I love you more than I can.